กระแตหล่นลงมานะครับ ทุกคนมาป่าเนี่ยครับผม มาดูผึ้งนะครับ พอดีได้ยินเสียงอะไรร้องอยู่ใต้พุ่มไม้นะครับ หล่นมาได้ยังไงเอ่ย โอ้ เอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยที่เก่านะครับ เดี๋ยวแม่เขาคงมาคาบขึ้นไปนะครับ ตายังไม่ลืมเลยนะครับ นี่ยังไม่ลืมตาเลยท่านผู้ชม ลูกกระแตนะครับผม ไปเดี๋ยวปล่อยไว้นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จอย่างอื่นหรือเปล่านะครับผม ผมมาไกลด้วยนะครับ เอาไปเดี๋ยวไปเจอ <laughs> ด่านอะไรขึ้นมาก็จะว่าเอาอีกนะครับผม ก็ต้องปล่อยที่นี่นะครับ เดี๋ยวแม่เขาก็คาบขึ้นรังนะครับ